สวัสดีเจ้า สวัสดีสาวๆทุกคนเลยนะเจ้า วันนี้หญิงก็มีเคล็ดลับนะเจ้าดีๆสำหรับสาวๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วง ผิวหมองคล้ำนะเจ้า ต้องบอกเลยว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเหล่านี้และน้องก็ได้กิน Colly-J Collagen เจ้าได้มาประมาณเจ็ดวันแล้วเจ้า ต้องบอกเลยว่าจากที่เฮาอะค่ะ เป็นคนที่ผิวอะขาวอยู่แล้วแต่เป็นผิวที่บ่ค่อยเรียบเนียน แล้วก็ดูขาวแบบไม่ออร่าเลยเจ้า น้องก็เลยได้ลองกินตัว Colly-J Collagen ต้องบอกเลยว่ารสชาติเขาอร่อยมากๆเลยเจ้า บอกขาวนะเจ้า แล้วก็บ่เหม็นด้วยเจ้า ทานแล้วบ่อ้วนเจ้า บอกเลยว่ามีน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ้า แนะนำสาวๆที่มีปัญหาเหล่านี้นะเจ้า ลองทาน Colly-J Collagen ดูเจ้า อย่าลืมไปหาซื้อกันนะเจ้า